ชายาตัวร้ายสยบปฐพี บทที่ 7 แผนการบุรุษงามของฮ่องเต้ วันนี้อากาศแจ่มใสเป็นพิเศษ ฉันไม่อยากเอาแต่อุดอู้อยู่ในหอ จึงออกมาสูดอากาศที่สวนอิงควา เห็นว่าใจกลางสวนอิงควา มีพื้นหญ้าสีเขียวอ่อนสบายตา จึงถอดรองเท้าและย่ำลงบนพื้นหญ้า เพื่อสัมผัสถึงฤดูใบไม้ผลิของยุคโบราณ มองหาทำเลเหมาะๆสำหรับการเอนกายพักผ่อน ดื่มด่ำไปกับการสังเคราะห์แสงตะวันอ่อน อากาศในยุคโบราณช่างสดชื่น ไร้มลพิษ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนสมัยนี้ต่างก็มีผิวพรรณดี สายลมพัดเอื่อย มองไปเห็นเหล่าผีเสื้อโบยบิน จิตใจก็รู้สึกเบิกบานขึ้นมา คิดไปคิดมา นี่มันก็นานแล้วนะที่ฉันไม่ได้เต้นรำ ย้อนนึกไปถึงชาติที่แล้ว พ่อกับแม่ปลูกฝังให้ฉันเป็นศิลปินตั้งแต่ยังเล็ก เดิมตั้งใจอยากให้ฉันก้าวไปในโลกแห่งศิลปะ คิดไม่ถึงว่าต่อมา ฉันจะเริ่มสนใจในด้านการแพทย์ ทั้งยังมีใจรักลึกซึ้งในด้านนี้ ตั้งแต่นั้นมาก็เดินหน้าสู่สายการแพทย์อย่างเต็มกำลัง จู่ๆก็รู้สึกอยากยืดเส้นยืดสายขึ้นมา ไม่มีใครอยู่แถวนี้พอดี ฉันเลยลุกขึ้นมาเต้นรำไปกับบรรดาเหล่าผีเสื้อ เพลิดเพลินไปกับความงามของดอกไม้ใบหญ้า ร่ายรำอย่างเต็มที่ ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติอย่างเต็มปอด ราวกับตัวเองไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นแค่ผีเสื้อตัวหนึ่งเท่านั้น หลังจากการร่ายรำจบลง ทันใดนั้นก็มีเสียงปรบมือดังขึ้น มีคนอยู่ที่นี่ด้วยนะ เมื่อฉันหันกลับไป ก็เห็นฮ่องเต้เดินออกมาจากใต้ต้นอิงควา เขาปรบมือพลางก้าวเดินเข้ามาหาฉันอย่างช้าๆ คิดไม่ถึงว่าคุณหนูจัวจะมีความรู้ด้านการร่ายรำอย่างลึกซึ้งถึงเพียงนี้ นี่เป็นการร่ายรำที่งดงามที่สุดที่เราเคยพบเห็นมา แววตาของเขามีอารมณ์บางอย่างที่ดูแล้วก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ บางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี เมื่อย้อนนึกถึงความธรรมดาสามัญของนางในครั้งแรกที่พบกัน ไม่รู้ว่าทำไมจินอี้เซียนถึงได้ตอบตกลงอย่างง่ายดาย เพราะไม่อาจข่มความกังวลไว้ในใจได้ จึงตัดสินใจมาที่หอเพื่อดูว่านางใช้กลอุบายใดกันแน่ เดิมทีอาซานอาซื่อก็ดูเหมือนทำท่าจะบอกนาง แต่ถูกตนห้ามไว้ เมื่อมาถึงยังสวนอิงควา ก็พบว่านางกำลังร่ายรำอยู่ ช่างงดงามเหลือเกิน สง่างามละมุนละไม พริ้วไหวดุจหนึ่งนางฟ้าถือผีผา บอบบางราวเกล็ดหิมะซึ่งโปรยปรายจากฟากฟ้า สูงส่งปานนางสวรรค์ผู้มีบัวบานในทุกย่างก้าว นางร่ายรำอย่างงดงาม สื่อออกมาผ่านเรียวคิ้ว ดวงเนตร หัตถาและบั้นเอว ทัดบุปผาลงบนเรือนผม โบกไสวกระโปรงจีบ ฝีก้าวแผ่วเบา เคลื่อนคล้อยราวเมฆา หมุนวนดุจลมเพชรหึง เริงระบำเคล้าอารมณ์ ราวเป็นคนละคนกับเด็กสาวที่ได้พบในห้องทรงพระอักษรในวันนั้น วันนี้นางช่างงามละไม ดูมีสง่า เรือนผมดำขลับยาวระบั้นท้าย ประดับด้วยปิ่นปทุมเพียงชิ้นเดียว อาภรณ์สีกลีบอิงควา ที่เอวแขวนพู่ระย้าบุปผาแพรสีกลีบบัวจาง ปอยผมหน้าม้าปลิวกระจายอย่างไม่ตั้งใจ เรือนผมดำสนิทถูกรวบไว้ด้วยผ้าผูกผมสีขาวมุก เกศายาวสยายพลิ้วไสว ขับให้ยิ่งงดงามราวกับไม่มีอยู่จริง โบกสะบัดปลิวไหวปานสายวาโย แม้จะพร่างพรายดุจแสงอรุโณทัย ทว่ากลับดูเหนื่อยอ่อนเกินกว่าจะปกปิด ผิวพรรณละเอียดเกลี้ยงเกลา มีกลิ่นไอของกล้วยไม้กลางหุบเขา มีเสน่ห์ชวนหลงใหล กริยาท่าทางผึ่งผาย งดงามทุกท่วงที ทุกสีหน้าล้วนต้องตาต้องใจ ดูแล้วช่างสง่างาม หว่างคิ้วมีเสน่ห์เหลือหลาย สตรีเช่นนี้จะยินยอมให้เขาส่งมอบให้แก่อี้เซียนจริงหรือ ความลังเลเริ่มก่อตัวขึ้น ขณะมองโฉมสครานผู้นี้ ไม่ว่าผู้ใดก็อยากจะเข้าไปใกล้ชิด หลิน เจ้างดงามยิ่งนัก กล่าวพลางเขาก็ก้าวเข้าไปคว้ามือเธอ มือบางนวลเนียนคู่นี้อยากกอบกุมไว้ตลอดไปจริงๆ การจู่โจมอย่างกระทันหันของจินอี้เฉิงทำฉันตกใจ รีบดึงมือกลับด้วยความเร็วแสง ข่มใจตัวเองที่เต้นโครมคราม นอกจากวัดชีพจรแล้ว ฉันไม่เคยมีโมเมนต์ใกล้ชิดกับผู้ชายคนไหนแบบนี้มาก่อน หลังจากดึงมือกลับก็รีบถอยหลังกรูด ไม่ทันเห็นก้อนหินที่อยู่ด้านหลัง จึงสะดุดเซถลาหงายหลัง ขณะกำลังจะจ้ำเบ้าอยู่รำร่อ ทันใดนั้นก็มีมือคู่หนึ่งมาโอบรอบเอวไว้ เป็นอันว่าวีรบุรุษช่วยสาวงาม เขาส่งสายตามองมาที่ฉัน ทำให้หัวใจยิ่งเต้นตูมตาม หน้าแดงเป็นลูกตำลึง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม น้ำเสียงอันอ่อนโยนปลุกฉันให้ตื่นจากภวังค์ ออกแรงผละตัวออกจากเขา แต่ดันเพิ่งรู้สึกได้ว่าข้อเท้าแพลง การเคลื่อนไหวอย่างปุบปับทำฉันถึงกับต้องขมวดคิ้ว เมื่อสังเกตที่เท้าก็พบว่าฉันไม่ได้ใส่รองเท้า เท้าบอบบางทั้งคู่เปลือยเปล่า เท้าแพลงหรือ เขาถามอย่างอ่อนโยน คิดไม่ถึงว่าเขาจะอุ้มฉันขึ้น แล้วพาฉันไปนั่งบนแท่นหินที่อยู่ไม่ไกลนัก จากนั้นก็นวดข้อเท้าให้ฉันอย่างแผ่วเบา ฉันไม่พูดอะไรเลยสักคำตลอดการกระทำดังกล่าว ปล่อยให้เขานวดไป เคยมีผู้ชายปฏิบัติกับฉันแบบนี้เมื่อไหร่กันล่ะ ต่อให้ใจแกร่งดั่งหินผาก็ยังต้องหวั่นไหว ยิ่งไปกว่านั้น เขาเป็นถึงฮ่องเต้ แต่กลับลดตัวมานวดเท้าให้เรา เท้าของสตรีในยุคนี้เป็นสิ่งที่มิอาจให้บุรุษเห็น เว้นแต่สามีของตนเท่านั้น คิดขึ้นมาฉันก็รู้สึกดีนิดๆแฮะ เขาเป็นผู้ชายที่สามารถตกสาวๆได้อย่างง่ายดาย มีหน้าที่การงาน มีสติปัญญา รูปร่างหน้าตาดี ทั้งยังมีวุฒิภาวะ เป็น character ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยพบเห็นมาละนะ จินอี้เฉิงเองก็ลอบพึงใจเบาๆ เนื่องจากเธอไม่ได้ผลักไสเขาอีกแล้ว ดูท่าความอ่อนโยนของบุรุษสามารถชนะใจสตรีได้จริงๆ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความอ่อนโยนของผู้เป็นฮ่องเต้เลย เพื่ออำนาจในการปกครองแว่นแคว้น เขาจึงลงทุนทำถึงขนาดนี้ ในใจของสตรีผู้หนึ่ง ความรักคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มีเพียงทำให้นางตกหลุมรักตน ถึงจะมั่นใจได้ว่านางจะซื่อสัตย์ภักดี รอให้ได้อำนาจทางการทหารกลับคืนมา ค่อยรับนางกลับเข้าวังแล้วแต่งตั้งเป็นสนม เพื่อชดเชยในทุกสิ่ง เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาจึงเดินเข้าไปสวมกอดเธอไว้ในอ้อมแขนพร้อมกระซิบ หลิน เราต้องใจเจ้าเข้าแล้ว วางใจเถอะ เราจะไม่ให้เจ้าต้องแต่งกับเซียวเหยาอ๋อง อ้อมกอดของเขาอบอุ่นเหลือเกิน จู่ๆก็เกิดความคิด ว่าหากเขาโอบกอดแบบนี้ตลอดไปก็คงจะดี ในเมื่อใจชอบเขาไปแล้ว งั้นก็ปล่อยไปตามเสียงเรียกร้องของหัวใจเลยแล้วกัน อย่างน้อยแบบนี้ก็ไม่ต้องแต่งไปเป็นอนุของจินอี้เซียน มือเงื้อมขึ้นกอดตอบเขาอย่างแผ่วเบาแล้วพูดขึ้น เฉิง วันนี้หัวใจของข้ายกให้ท่านแล้ว หวังว่าต่อไปท่านจะไม่ใจร้ายกับมันนะ ถึงแม้ใครๆจะบอกว่ากษัตริย์นั้นไร้หัวใจ แต่ข้าจะลองเชื่อใจท่านสักครั้ง เมื่อฟังคำพูดของฉัน จินอี้เฉิงก็ยินดีปรีดา อุ้มฉันไว้ในอ้อมแขนแล้วหมุนไปรอบๆ ท่ามกลางต้นอิงฮวา แล้วเราทั้งสองก็ล้มตัวลงบนพื้นหญ้า ฉันนอนลงอย่างแผ่วเบาในอ้อมแขนของเขา รับรู้ได้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจเขา ทุกอย่างดูเหลือจะเชื่อเกินไป นี่ฉันตกหลุมรักฮ่องเต้ในยุคโบราณจริงเหรอเนี่ย เมื่อมองไปยังดวงตาที่ปิดสนิทของคนตรงหน้า มุมปากก็ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย มีความสุขจนแทบล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เพราะอาจจะไหลออกหู ลิน อย่าบอกใครเรื่องของเรานะ ถึงยังไงตอนนี้เจ้าก็เป็นว่าที่ชายาอ๋อง รอข้าจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน จนกว่าจะถึงวันนั้น เรื่องของเราอย่าให้ผู้ใดรู้เด็ดขาด จู่ๆเขาก็พูดขึ้น วางใจเถอะเฉิง ข้าเข้าใจทุกอย่างดี ถึงแม้จะรู้สึกไม่สบายใจมากๆ และไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เอาซะเลย แต่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ หากให้คนอื่นรู้เขาอาจถูกติฉินนินทาเอาได้ ไหนเลยจะยังหลงเหลือความน่าเกรงขามของกษัตริย์ จู่ๆฉันก็นึกไปถึงเรื่องของชิงเอ๋อที่อาซานเคยเล่าให้ฟัง พานให้ใจว้าวุ่น จึงเอ่ยถามออกไป เฉิง ท่านเล่าเรื่องชิงกุ้ยเฟยให้ข้าฟังได้ไหม ข้าอยากฟัง เมื่อได้ยินฉันถาม ทันใดนั้นเขาก็ผุดลุกขึ้น ในตาเปี่ยมด้วยความเศร้าโศก ทว่ากลับมลายหายไปในชั่วพริบตา เขาทอดถอนใจจ้องมองมาที่ฉันและกล่าว นางเคยเป็นสนมที่ข้ารักมากที่สุด แต่ต้องจากไปเพราะถูกวางยาพิษ ข้าเองก็เสียใจมาก ทว่าตอนนี้มีเจ้าแล้ว ข้าย่อมรักเจ้าที่สุด เมื่อได้ยินเขาพูดแบบนี้ จู่ๆก็รู้สึกผิดหวังขึ้นมา เขาพูดถึงชิงกุ้ยเฟยแบบนี้อย่างง่ายดายต่อหน้าฉัน ฉันมองไม่ออกเลยว่าที่เขาพูดว่าชอบฉัน ตกลงแล้วมันจริงหรือไม่จริงกันแน่ แต่ในใจก็พยายามหาข้อแก้ตัวให้เขา คิดไปว่าเขาคงไม่อยากให้ฉันคิดมากเลยพูดกับฉันแบบนี้ แต่การจะคลายปมเรื่องชิงกุ้ยเฟยนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายดาย แม้เธอจะจากไปแล้วก็ตาม ตกเย็น จินอี้เฉิงก็อยู่กินมื้อเย็นที่หอทาราใส และรีบร้อนออกไป ราวกับเรื่องทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้น เมื่อทนความอ้างว้างไม่ไหว ฉันจะกลับห้องไปพักผ่อน ไม่อยากเก็บเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้มาบั่นทอนใจ จนทำให้ตัวเองเหนื่อยเปล่าโดยใช่เรื่อง บทที่ 8 ในวังพาร์ท 1 วันนี้ฉันอารมณ์ดี ไม่อยากหมกตัวอยู่ในหอตามลำพัง จึงกะว่าจะไปเดินเล่นข้างนอกสักหน่อย คิดไปคิดมา เราก็อยู่ในยุคโบราณมานานแล้ว จนแทบจะลืมวิธีรักษาคนไข้ไปหมดแล้ว ถือโอกาสไปยืมตำราการแพทย์จากฮ่องเต้มาอ่านสัก 2-3 เล่ม จะได้เปิดหูเปิดตาว่าเทคนิคการรักษาของยุคนี้เป็นยังไง ปล่อยให้อาซานจัดแจงนั่นนี่ภายในหอไป และให้อาซื่อนำทางฉัน นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันก้าวออกจากหอแห่งนี้ เมื่อข้ามสะพานหยกไปแล้ว ก็เข้าสู่อุทยานหลวง ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิพอดี หมู่มวลดอกไม้บานสะพรั่ง ที่ไกลๆเห็นคน 2-3 คนกำลังวิ่งไล่จับผีเสื้อ ผู้หญิง2คนในนั้น แต่งตัวสะดุดตา น่าจะเป็นนางสนมละมั้ง ฉันไม่อยากไปข้องแวะสักเท่าไหร่ จึงให้อาซื่อนำทางอ้อมไปห่างๆ ทว่าดันถูกพวกเธอเห็นเข้าพอดี มีสาวใช้นางหนึ่งตะโกนมาหาเรา นางกำนันไม่รู้ความจากไหนกัน ได้พบฮองเฮากับองค์หญิงสามแล้วไม่มาถวายบังคม ฟังดูเหมือนจะคิดว่าฉันเป็นนางกำนันสินะ งั้นก็ดี อาซื่อเมื่อเห็นนางกำนันคนนั้นออกคำสั่งกับฉัน เดิมทีคิดจะตำหนินาง ทว่ากลับถูกฉันห้ามเอาไว้ ฉันขยิบตาให้เธอเป็นการส่งสัญญาณไม่ให้เปิดเผยตัวตน แล้วพาฉันเดินไปหาคนกลุ่มนั้น ขอประทานอภัยฮองเฮาเพคะ หม่อมฉันเพิ่งมาใหม่ ไม่เข้าใจกฎระเบียบนัก ฉันกล่าวพลางทำท่าถวายบังคมให้เธอ เจ้าประจำอยู่ตำหนักใด เหตุใดถึงไม่คุ้นหน้าเลย เงยหน้าให้ข้าดูสิ ฮองเฮาเอื้อนเอ่ยอย่างอ่อนโยน ฉันเองก็กำลังอยากเห็นว่าภรรยาเอกของเฉิงหน้าตาเป็นยังไง เมื่อเงยหน้าขึ้นไป ก็พบกับใบหน้าที่ดูธรรมดาทั่วไป อีกทั้งเสื้อผ้าก็ดูพื้นๆอย่างมาก แต่การที่เธอสามารถขึ้นมาเป็นฮองเฮาได้ แสดงว่าต้องเป็นคนในตระกูลที่มีอิทธิพล จะประเมินเธอต่ำไม่ได้ มองไปยังคนข้างๆ ซึ่งงดงามกว่ามาก แม้จะเป็นผู้หญิง แต่มีกลิ่นอายผึ่งผายห้าวหาญแผ่ซ่านออกมา คิดว่าคงเป็นองค์หญิงที่เปิดเผยตรงไปตรงมา คนสองคนที่แตกต่างกันมากขนาดนี้ วิ่งไล่จับผีเสื้อด้วยกัน เป็นเรื่องที่เข้าไม่ถึงจริงๆ ไม่รู้ทำไม หลังจากฮองเฮาได้เห็นหน้าฉัน สีหน้าพลันครึ้มลงในทันใด เธอเอ่ยขึ้น เจ้ามิใช่นางกำนัลใช่หรือไม่ ข้าจดจำนางกำนัลทุกตำหนักได้ เพราะข้าล้วนเลือกสรรมาเองกับมือ ผู้ที่งดงามเช่นเจ้าจำได้ว่าไม่เคยมีมาก่อน ใบหน้าที่ชวนหลงไหลเช่นนี้ หากฝ่าบาทมาเห็นเข้า คงได้กลายมาเป็นสนมอีกคนเป็นแน่แท้ นึกไม่ถึงว่าฮองเฮาจะตาแหลมถึงเพียงนี้ ทว่าสวยเกินหน้าเกินตาก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี ขายหน้าฮองเฮาแล้ว หม่อมฉันก็คือจั่วหลินบุตรีแม่ทัพจั่ว พำนักอยู่ที่หอทาราใสเป็นการชั่วคราวเพคะ ฉันเอ่ยขึ้นเรียบๆ เห็นแววตาชื่นชมจากองค์หญิงสาม แทนที่จะเป็นแววตาชั่วร้ายจากฮองเฮา ไม่รู้ว่าทำไม ฉันรู้สึกชอบองค์หญิงสามคนนี้ หากเป็นไปได้ก็อยากผูกมิตรกับเธอจริงๆ เจ้าก็คือจั่วหลิน ถึงกับได้พักอยู่ที่หอทาราใส คิดว่าคงไม่ธรรมดา แต่เจ้าจงอย่าลืมว่าตัวเองกำลังจะสมรสกับเซียวเหยาอ๋อง อย่าได้ทำให้เขาเสื่อมเสียเชียวล่ะ อ้อ จริงสิ นี่เจ้ากำลังจะไปที่ใด ได้ยินมาว่าเจ้าไม่เคยออกจากที่พักเลยนี่ ใครฟังก็รู้ว่ากำลังพูดดักไม่ให้ฉันไปหาฮ่องเต้ แม้แต่เรื่องที่ฉันไม่ออกไปไหนเลยก็ยังรู้ ดูท่าคงจะจับตาดูฉันมานานแล้ว ฮองเฮาทรงกังวลเกินไปแล้ว ของบางอย่างเป็นของท่าน ก็ย่อมเป็นของท่าน หากไม่ใช่ก็มิอาจดึงดันไว้ ทำในสิ่งที่ควรทำก็พอแล้วเพคะ ความไม่พอใจเด่นหราบนใบหน้าของเธอ แต่ไม่ปล่อยให้เธอได้สบโอกาสพูด ฉันก็พูดต่อ หม่อมฉันขอทูลลา ฝ่าบาทเรียกหม่อมฉันเข้าพบนะเพคะ ฉันเดินออกมาและไม่สนใจพวกเขาอีก ฉันไม่อยากฝืนตีสีหน้ายิ้ม โยนกระถางดอกไม้ใส่คนอื่น แล้วคิดว่าเขาจะโยนดอกไม้กลับไปให้หรอ นี่คือคติประจำใจของฉันจากชาติที่แล้วล่ะ ถึงแม้จะอยู่ในยุคโบราณ แต่หลักการนี้จะไม่เปลี่ยนแปลง ฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกเอาเปรียบหรอก เมื่อเห็นฉันเดินจากไปอย่างสง่างาม เหลือไว้เพียงภาพแผ่นหลังอันผ่าเผย ฮองเฮาก็โกรธจัดจนตัวสั่นเทิม เดิมคิดจะให้คนไปจับตัวนางมา แต่ดันมีองค์หญิงสามอยู่ด้วย จึงไม่กล้าทำเลยเถิด ดังนั้นจึงทำได้เพียงกลืนก้อนความโกรธากลับลงท้อง และกลับตำหนักบรรทมไปกับสาวใช้ ทิ้งให้องค์หญิงสามอยู่ตามลำพัง มองดูแผ่นหลังที่ค่อยๆเดินห่างออกไป ในตาฉายแววชื่นชม คิดไม่ถึงว่าตนที่อยู่วังหลวงมากว่า 20 ปี วันนี้เพิ่งจะพบคนรู้ใจ คนในวังหลวงมีแต่ขี้ขลาดตาขาว จัวหลินผู้นี้คล้ายคลึงกับตนมาก ไม่ว่ายังไง ตนต้องผูกมิตรคนผู้นี้เป็นสหายให้ได้ เดิมทีมาที่นี่เพื่อช่วยพี่ใหญ่เล่นเป็นเพื่อนแก้เบื่อให้ฮองเฮา แถมนางยังทำตัวน่าเบื่อและจิตใจโหดเหี้ยม หากไม่ใช่เพราะตอนนี้อำนาจในมือบิดานางนับวันยิ่งแผ่ขยาย จนต้องหาวิธีหยุดยั้ง ตนเองก็ไม่เคยต้องกล้ำกลืนถึงเพียงนี้ ทว่าการมาในครั้งนี้นับว่าไม่เสียเที่ยว องค์หญิงสามคิดแล้วก็สุขีปรีดา ได้ยินจากขันทีที่เดินผ่านมาว่าเฉิงอยู่ที่ตำหนักบรรทม ฉันจึงขอให้อาซื่อพาฉันไปที่นั่น ขันทีเฝ้าประตูต้องการจะทูลเรื่องนี้ต่อฝ่าบาทก่อน แต่ฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เฉิง ฉันค่อยๆผลักประตูให้เปิดออก แล้วเดินเข้าไป นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาตำหนักบรรทมของเฉิง มันใหญ่โตโอ่อ่า แต่มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังแว่วมา มีผู้หญิงอยู่ด้วยงั้นหรอ เมื่อมองตามเสียงไป ก็เห็นเฉิงกำลังกอดผู้หญิงซึ่งเปลือยหน้าอกครึ่งหนึ่งอยู่ในอ้อมแขน ทั้งสองกำลังพรอดรักกัน นี่มันบัดสีบัดเถลิงเหลือทน ในใจทั้งโกรธทั้งแค้น ตั้งท่าจะหันหลังกลับ จู่ๆเฉิงก็ตวาดขึ้นเสียงดัง ใครอยู่ตรงนั้น ออกมาเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงต้องซวยขนาดนี้เนี่ย ดูท่าคงออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้ว เพราะงั้นฉันจึงค่อยๆเดินออกไปจากหลังม่าน เมื่อเฉิงเห็นว่าเป็นฉันก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก ผลักผู้หญิงคนนั้นออกจากตัวในทันที ผู้หญิงคนนั้นเปลื้องผ้าอยู่จริงๆ ส่วนเสื้อผ้าของเฉิงก็กองอยู่บนพื้น ดูท่าฉันคงจะมาขัดจังหวะความสุขของพวกเขาสินะ โอ๊ยฝ่าบาท หม่อมฉันเจ็บนะเพคะ ผู้หญิงคนนั้นพูดอย่างออดอ้อน เฉิงมองมาที่ฉัน แล้วมองไปที่ผู้หญิงคนนั้น จากนั้นก็อุ้มเธอขึ้นมาและพูดกับฉัน คุณหนูจัวมาที่ตำหนักบรรทมของข้ามีธุระอะไร ไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังอยู่กับกุ้ยเฟย ยังไม่รีบไปอีก พูดจบเขาก็เบือนหน้าหนี ไม่กล้ามองมาที่ฉันงั้นหรอ จริงสิ เขาเป็นฮ่องเต้ หากคิดจะอยู่กับเขาก็ต้องทำใจให้ชินกับเรื่องพวกนี้ เผลอๆต่อไปอาจจะยิ่งกว่านี้ ถึงแม้ฉันจะไม่ต้องการก็ตาม ฉันกลั้นน้ำตาที่จวนเจียนจะไหลออกมา แล้วหันหลังเดินจากไป ทิ้งคนทั้งสองไว้ในห้อง ฝ่าบาทยายเด็กนั่นก็คือคนที่พักอยู่ที่หอทาราใสใช่ไหมเพคะ ทำไมถึงได้กำเริบเสิบสานถึงเพียงนี้ กุ้ยเฟยคนนั้นเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงยั่วยุ ช่างเถอะวินเอ๋อ อย่าให้นางมาทำลายบรรยากาศของเราเลย อีกอย่างนางเองก็กำลังจะแต่งงานกับเซียวเหยาอ๋อง ถึงอย่างไรก็ต้องไว้หน้ากันบ้าง การพูดว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับเซียวเหยาอ๋อง เป็นสิ่งที่กุ้ยเฟยผู้นั้นต้องการ ฝ่าบาทตรัสได้ถูกต้อง แต่พระองค์ทรงทราบไหมเพคะ วันนี้วินเอ๋อถูกฮองเฮารังแกด้วย วินเอ๋อก็แค่ลืมทักทายนางเท่านั้น นางก็เข้ามาต่อว่าข้า ดีชั่ว วินเอ๋อก็เป็นสนมคนโปรดของฝ่าบาท เคยถูกเหยียดหยามเช่นนี้เมื่อไหร่กัน สนมผู้นั้นร้องทุกข์ต่อฮ่องเต้ ท่าทีของเธอดูเหมือนจะได้รับความไม่เป็นธรรมจริงๆ วินเอ๋ออย่าร้องนะ เจ้าก็รู้ ข้าไม่ได้เต็มใจแต่งตั้งนางเป็นฮองเฮาเลยสักนิด อำนาจของบิดานางนับวันยิ่งแกร่งขึ้น หากบิดาเจ้าเองก็ฝักใฝ่ฝ่ายเขา เช่นนั้นอำนาจการปกครองแผ่นดินของข้าก็สั่นคลอนนะสิ การแต่งตั้งนางเป็นฮองเฮาจึงเป็นแผนการรับมือชั่วคราว ทว่าหากบิดาของเจ้าช่วยข้าขุดรากถอนโคนอำนาจบิดาของนางได้ ถึงตอนนั้นตำแหน่งฮองเฮาจะต้องเป็นของอวินเอ๋ออย่างแน่นอน ฮ่องเต้กล่าวอย่างแสร้งทำเป็นช่วยไม่ได้ อวินกุ้ยเฟยดูเหมือนจะเข้าใจบางอย่างขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเอ่ยขึ้น ฝ่าบาทวางพระทัยเถอะเพคะ ท่านพ่อไม่ไปเข้าร่วมกับเขาหรอก ความจริง ท่านพ่อเองก็กำลังวางแผนเพื่อช่วยฝ่าบาทกำจัดเสนาบดีฝ่ายซ้ายอยู่แล้ว อนิจจา สตรีในวังหลวงแห่งนี้รู้จักแต่แข่งแย่งชิงดีกัน หลอกง่ายเสียจริง แต่ด้วยคำพูดนี้ของนางก็วางใจได้แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าเสนาบดีฝ่ายขวาและซ้ายจะร่วมมือกัน เช่นนั้น ก็เพียงนั่งพูดูเสือกัดกัน รอให้เรื่องจบ ค่อยอธิบายให้นางฟังอีกที เมื่อคิดถึงอนาคต จินอี้เฉิงก็ยิ้มร่า